สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอุ้มจะมาสอนเรื่องสระไอไม้ม้วนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาฝึกสมองกันก่อนนะคะครูอุ้มมีเพลงมาพานักเรียนทำท่าประกอบด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงกรรไกรไขผ้าไหมนะคะ มาเรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรโอเค ต่อไปให้นักเรียน ฝึกความเร็วขึ้นนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรโอเค ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ เราจะได้มีความพร้อมก่อนที่เราจะเรียนหนังสือนะคะ
คุณครูมีบทกลอน 20 ม้วนมาให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ซึ่งสระไอไม้ม้วนนั้นมีใช้ทั้งหมด 20 คำ คุณครูจะพานักเรียนมาฝึกท่องจำบทกลอน 20 ม้วนกันค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เรามาเข้าสู่เนื้อหาสระไอไม้ม้วนกันค่ะ สระไอไม้ม้วนเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงอะ เหมือนมียอยักษ์สะกด เวลาเขียนจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น คำว่า ใจ ใด ใย ที่คุณครูยกตัวอย่างมา นักเรียนจะเห็นว่า สระไอไม้ม้วนอยู่ด้านหน้า จอจาน ดอเด็ก และยอยักษ์ ซึ่งเป็นพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วน ให้เริ่มต้นจากการเขียนหัว แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป จนเลยเส้นบรรทัดบน ประมาณครึ่งบรรทัด จากนั้นม้วนปลายเข้าหาตัว ตามลูกศรดังภาพ ด้านขวามือคือวิธีการเขียนสระไอไม้ม้วนที่ถูกต้องนะคะนักเรียน คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำสระไอไม้ม้วนกันนะคะ คำว่าใจ สะกดว่า จอ ไอ ใจ คำว่าใบ สะกดว่า บอ ไอ ใบ คำว่าใย สะกดว่า ยอ ไอ ใย บอ ไอ ใบ นอ ไอ ใน ดอ ไอ ได สอ ไอ ใส ชอ ไอ ชัย ชัยไม่โทใช้ คอ รอ ไอ ใคร หอ ยอ ไอ ใหญ่ ใหญ่ไม่เอกใหญ่ หอ มอ ไอ ไหม ไหมไม่เอกไหม เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ ใบบัว ดีใจ น้ำใส ของใช้ ห่วงใย ผู้ใหญ่
วันนี้ครูอุ้มก็จะพานักเรียนมาเล่นเกมเติมคำนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำคำศัพท์ที่อยู่ด้านบนนะคะ มาเติมลงในช่องว่างนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องเขียนชื่อนามสกุลก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ครูอุ้มจะเขียนว่าครูอุ้มไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะนำคำที่อยู่ด้านบนมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เรือใบอยู่จุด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 ทะเล เราจะเติมคำว่าอะไรลงไปนะคะ มีคำว่าใบ คำว่าใน คำว่าใย คำว่าใต้ คำว่าใหม่ เราจะเติมคำว่าอะไรลงไปคะ คำว่าในนะคะ เรือใบอยู่ในทะเล คำที่สองนะคะ ข้อที่สอง ในสระมี จุดจุดจุดบัว ในสระมีอะไรคะ ในสระมี ใบบัวนะคะ ข้อที่ 3 พ่อซื้อเสื้อตัวจุดๆๆเราจะเติมอะไรลงไปคะนักเรียน พ่อซื้อเสื้อตัวใหม่นะคะ พ่อซื้อเสื้อตัวใหม่ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ลูกหมาชอบหมอบอยู่จุดๆๆโต๊ะ ลูกหมาชอบหมอบอยู่ไหนคะนักเรียน อยู่ใต้โต๊ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ แมงมุมกำลังชักจุดๆๆเหลือคำเดียวที่เรายังไม่ได้เติมคือคำว่าใยนะคะ เราก็เติมลงไปนะคะ โอเค แล้วก็มาทวนคำตอบอีกทีนะคะ ว่าเราตอบถูกหรือเปล่านะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าตอบถูกแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งคำตอบให้ครูอุ้มได้เลยค่ะ มาดูคะแนนนะคะ โอ้ ได้10เต็มเลย นักเรียนทำแล้วอย่าลืม ถ่ายภาพหน้าจอคะแนนของนักเรียน ส่งให้ครูอุ้มทางไลน์ด้วยนะคะ
เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำเพื่อทบทวนความรู้และความจำของตัวเองก็คือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสืออ่านออกเขียนได้ เรื่อง สระไอไม้ม้วน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ